สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นในเมื่อรายการคนหลังข่าวของเราเนี่ยจะเน้นเนื้อหาสาระที่สร้างสรรค์และเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้ ข่าวอะไรบ้างล่ะที่จะช่วยทำให้เราสุขภาพดีติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
วันนี้ยังคงติดตามมาตรการรณรงค์ต้านบุหรี่ เนื่องจากบุหรี่ได้ฆ่าชีวิตของคนทั่วโลกปีละกว่า 8 ล้านคน ภาคใต้ของไทยยังคงมีสิงอมควันมากที่สุด นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชระไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กล่าวว่าบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงรุนแรง โดยประชากรเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่กว่า 7 ล้านคน และจากควันบุหรี่มือสองอีก 1.2 ล้านคนบุหรี่เพิ่มโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด 2.4 เท่า เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งปอดถึง 25 เท่า ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ปี 2567 พบว่าคนไทยมีแนวโน้มสูบบุหรี่ลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยผู้สูบบุหรี่ทั้งสิ้น 9.8 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 16.5 ของประชากร อายุ 15 ปีขึ้นไป ลดลงจากร้อยละ 17.4 ในปี 2564 ผู้ชายสูบบุหรี่สูงถึง 9.5 ล้านคน หรือร้อยละ 33.5 ของประชากร อายุ 15 ปีขึ้นไป ผู้หญิงสูบบุหรี่เพียง 0.3 ล้านคน หรือร้อยละ 1 โดยผู้สูบบุหรี่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลร้อยละ 14.6 และอาศัยอยู่นอกเขตเทศบาลร้อยละ 18.1 ทั้งนี้ภาคใต้ของไทยมีการสูบบุหรี่มากที่สุดร้อยละ 22.2 รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ 17.92 ขณะที่ภาคกลางน้อยที่สุดคือร้อยละ 14.2
แต่เราก็ยังเชื่อว่าถ้าตำรวจมีการดำเนินการที่จับจับจับนะครับแล้วก็ อย่างต่อเนื่องพอนะครับผมคิดว่าปัญหานี้จะค่อยๆลดลงอย่างไรก็ดีเนี่ยเหมือนกับทุกเรื่องแหละครับมันก็จะมีคนที่แอบซ่อน แต่ก็จะเหลือเฉพาะเด็กที่จะติดจริงๆ เพียงแต่ว่าเรื่องบุหรี่เนี่ยกฎหมายเนี่ยยังปกป้องแค่ถึงต่ำกว่า20ปีเท่านั้นเองนะครับยังเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายอยู่แต่ถ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยก็จะช่วยได้ทุกกลุ่มเลยนะครับอันนี้ยังเป็นสิ่งที่จะต้องช่วยกันดำเนินการทั้งกฎหมายและการให้ความรู้และรณรงค์ในระยะยาวครับ
ก็คือถ้าถามนักเรียนน่ะถามคุณครูบางคนนะคะที่รู้จักบุหรี่ไฟฟ้าแล้วถามเด็กอ่ะเขาบอกสูบสัก 90% น่าเป็นห่วงไหมคะ เด็กประถมมัธยมต้นน่ะ แล้ว บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอันตรายเยอะกว่าบุหรี่ปกตินะคะที่อันตรายเยอะเพราะอะไรคะมันมีนิโคตินที่สูงมาก อย่างสูบบุหรี่ซิกาเรตอ่ะเราได้สักมวนหนึ่งอ่ะเราก็ต้องไปจุดใหม่นะแต่นี้สูบได้เรื่อยๆ เสร็จพกกระเป๋าเสร็จพกกระเป๋าเพราะฉะนั้นเราจะได้นิโคตินมาก
ทั้งนี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกำลังคนด้านการควบคุมยาสูบสถาบันวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้จัดเวทีเสวนาท้องถิ่นขยับประเทศปรับเปลี่ยนขับเคลื่อนสังคมไทยปลอดภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าผ่านพื้นที่นำร่องอปท.ปลอดบุหรี่เสริมสร้างศักยภาพท้องถิ่นและป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนโดยมียุทธศาสตร์การดำเนินงาน 3 เรื่องหลักคือ 1. ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ 2. คุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ 3. ช่วยคนสูบบุหรี่ให้เลิกซึ่งขับเคลื่อนอปท.ปลอดบุหรี่แล้ว 2,325 แห่งทั่วประเทศ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ หลายคนวางแผนในการเดินทางท่องเที่ยว แต่ก็ยังมีอีกบางคนที่ยังนึกไม่ออกเลยสุดสัปดาห์นี้จะไปเที่ยวที่ไหนดี เพราะฉะนั้นในช่วงคนเที่ยวเป็นวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อที่จะคลายความเครียด หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเหนื่อยล้ากันมามากแล้วกับการทำงาน จุดไหนล่ะที่เราจะแนะนำติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
มีแผนจะท่องเที่ยวพักผ่อนกันหรือยังในช่วงวันหยุดนี้ ขอแนะนำที่นี่เลย รับรองว่าจะประทับใจ วิวสวย อาหารอร่อย ติดทะเล ที่นี่คือหาด300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่คนเที่ยวเป็นนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาพักผ่อนบรรยากาศดีๆใกล้ๆกับริมทะเลครับผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับและอยู่ที่อำเภอ300ยอดครับที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงครับที่พักที่กินเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเก็บมาฝากมาชมกันครับ
ต้องบอกว่าทะเลที่นี่ยังคงมีความสดใหม่เป็นอย่างมากทีเดียวครับคุณผู้ชม และก็มีเสน่ห์เป็นอย่างมากในเรื่องราวของชุมชน ท่ามกลางวิวสวยๆ ชายหาดทะเลก็สะอาด น้ำใสๆ และยังมีหมู่เกาะนมสาวเป็น background ให้เก็บภาพอีกด้วย ที่พูดมาทั้งหมดนี้ดูดีน่ามาชมขนาดไหนก็ดูกันเลยครับ
บรรยากาศของหาด300ยอดนั้นถือว่าเป็นหาดที่มีความสงบอย่างมากนะครับคุณผู้ชมใครมาที่นี่ก็ถือว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มๆแล้วครับบรรยากาศไม่วุ่นวายครับสังเกตว่าผู้คนเนี่ยก็จะมาหลั่งไหลท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดค่อนข้างจะคับคั่งทีเดียวครับอย่างนั้นนี้ครับตอนนี้เขาจะมีการทำประมงแบบวิถีดั้งเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการลากอวนเล็กๆในการจับปลาจับปูหรือว่าหมึกต่างๆก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะครับแล้วก็ที่นี่เขาจะมีการรณรงค์เรื่องของการจะใช้เรือยนต์ต่างๆที่ให้น้อยที่สุดครับเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับบรรยากาศดีครับถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราจะมาพักผ่อนแล้วก็ชมบรรยากาศของวิถีชาวบ้านวิถีชาวเลนะครับมีทั้งเรือตังเกหาปลา ถ่ายภาพมุมไหนช่วงเช้าช่วงเย็นก็สวยงามนะครับถือว่าอีกหนึ่งบรรยากาศที่ต้องมาครับหาด300ยอดประจวบคีรีขันธ์ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่รุ่งกิติพัฒน์สำแดงเดชนะครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านของที่นี่ครับ300ยอดตรงนี้ครับแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่300ยอดบีชด้วยพี่รุ่งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
พี่รุ่งครับพูดถึงบ้านพี่เนี่ยของดีเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ โอ้ครับ
ทั้งทะเลนะก็สงบมากที่พักก็ดีอาหารก็อย่างที่เห็น
ครับ ครับ ครับครับ
เยอะมาก
ใช่ครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับยังอุดมสมบูรณ์ครับครับ
ครับผม ครับ
นะ
ตอนนี้พี่เห็นว่าเนี่ยอย่างตอนนี้กำลังมีการจัดกิจกรรมอาหารทะเลอยู่
ครับครับ
วันที่30 31 วันหนึ่ง
ตอน31แล้วก็วันที่ 1 ครับ
วันนี้วัน30ละ
วันนี้30ละ
มีเวลาอีก2วัน
อีก2วัน
ไหนพี่ช่วยบอกทุกคนหน่อยว่าตอนนี้มีอะไรรออยู่บ้างถ้ามาตอนนี้
ครับ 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 มาที่นี่นะฮะก็จะได้ทานอาหารทะเลแบบที่เห็นนะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับก็จัดครั้งแรกที่หาดสามร้อยยอดเลย
ครับผม อ๋อครั้งแรกเลยพี่
นะครับครั้งแรกเลยครับ
พูดถึงถ้าใครมาเที่ยวพี่เรื่องการรองรับที่เที่ยวแน่นอนสวยงาม
ครับ ครับครับผม
ที่พักอย่างพี่เนี่ย 300ยอดบีชเนี่ยก็คือมีหลายไซส์เนาะ
ครับครับ ครับ ใช่มีเล็กใหญ่
ใครจะมาเป็นห้องเดี่ยวห้องคู่มาครอบครัวเป็นห้องใหญ่เลยหลายเตียงนอนด้วยกันได้จะมีกิจกรรมร่วมกันได้
ครับใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ครับ
สำคัญเลยคือการกินนี่แหละแน่นอน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่นี่ซีฟู้ดแน่นมากพี่ดูนะ
ครับผมครับ
มีทั้งปูกุ้งหมึกสดทุกอย่าง
สดทุกอย่างครับของเราสดครับ
จากตรงนู้นเลยฮะนานๆที่เห็นแล้วครับเอาขึ้นมาตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ไม่ได้โม้แน่นอนสุดท้ายนี้พี่ลุงครับช่วยฝากทุกท่านหน่อยฮะมาที่นี่เมื่อไหร่แวะมาหากันหน่อยแล้วเจอแบบนี้ไหมยังไงเชิญเลยครับ
ไม่ได้โม้ <laughs> ครับ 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 ครับครับนะฮะผ่านมา300ยอดนะครับก็มีทั้งตลาดลงเลนะฮะมีทั้ง300ยอดบีชรีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมายนะฮะไว้รองรับ ผู้ที่มาเยือนนะครับแล้วก็ฝาก300ยอดด้วยนะฮะ300ยอดบีชรีสอร์ทแล้วก็มีอาหารนะครับมีความเป็นมิตรรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ
ครับ ครบครัน
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ลุง
ครับผม ครับครับเช่นกันครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากๆครับที่ให้เกียรติรายการนะครับ ครับผม และนี่คือบรรยากาศของทะเลสวยๆณอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับคุณผู้ชมมีโอกาสก็ลองมาพักผ่อนกันครับที่นี่บรรยากาศดีครับทะเลก็สงบมากๆที่พักก็ดีนะครับวันนี้คนที่เป็นลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
เช็คอินคนเที่ยวเป็นสัปดาห์นี้พาทุกท่านข้ามแดนมาที่ประเทศจอร์แดน ทะเลสาบเดดซี ทะเลสาบเดดซีนอกจากจะเป็นปลายทางในความฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกแล้ว ยังถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่น่าสนใจด้วยนะคะ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของทะเลสาบเดดซี ซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศจอร์แดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศที่แห้งแล้ง และร้อนระอุที่สุดในประเทศแถบตะวันออกกลาง แม้ว่าสภาพภูมิอากาศของประเทศจอร์แดนจะร้อนและแห้งแล้งนะคะ มีอุณหภูมิสูงที่สุดถึง 45 องศาเซลเซียสในฤดูร้อน แต่ไม่สามารถกลบเกลื่อนมนต์เสน่ห์ของทะเลสาบเดดซีได้เลย ช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการมาท่องเที่ยวในประเทศจอร์แดน คือช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม เพราะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดู ก็จะทำให้พอมีลมช่วยระบายความร้อนแรงของพระอาทิตย์อากาศกำลังเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวที่สุด ทะเลสาบเดดซีเป็นอีกหนึ่งทะเลที่มีความพิเศษ และแปลกประหลาดที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเขตชายแดนระหว่างประเทศจอร์แดนและอิสราเอลค่ะ ทะเลสาบเดดซีเป็นทะเลที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้เลย เนื่องจากความเข้มข้นของเกลือที่สูงมากความเข้มข้นของเกลือของทะเลเดดซีสูงประมาณ 33.7% เลยทีเดียว ซึ่งสูงกว่าในมหาสมุทรทั่วไปเกือบ 10 เท่าเลยนะคะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะทำให้ทะเลสาบเดดซีไม่มีปลาหรือพืชที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เลย ทะเลสาบเดดซีมีประวัติยาวนานและเป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ เดิมชื่อว่าทะเลเกลือหรือทะเลแห่งทิศตะวันออก เนื่องจากเป็นทะเลสาบที่มีความเค็มที่สุดในโลก มีความลึกประมาณ 304 เมตร และระดับน้ำทะเลอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปกติถึง 430 เมตรค่ะ ซึ่งทำให้ทะเลสาบเดดซีนะคะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของพื้นผิวโลก และไม่มีน้ำแข็งปกคลุม ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งของทะเลสาบเดดซีนะคะคือการลอยตัวที่ไม่เหมือนใคร ความเข้มข้นของเกลือที่ทำให้มนุษย์ลอยตัวได้อย่างง่ายดายในน้ำของทะเลสาบเดดซี และเหตุผลหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องเดินทางมาที่นี่แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพผิว น้ำในทะเลสาบเดดซีนะคะมีแร่ธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวเช่น แมกนีเซียม โพแทสเซียม แคลเซียม แร่ธาตุเหล่านี้ช่วยบำรุงผิวหนังและมีคุณสมบัติในการรักษาโรคผิวหนังต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้โคลนจากทะเลสาบเดดซียังมีแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติในการบำรุงผิว ช่วยลดการอักเสบของผิว น้ำและโคลนจากทะเลสาบเดดซีถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคผิวหนังเช่น โรคสะเก็ดเงิน โรคเรื้อนกวาง และโรคข้อ ทั้งยังสามารถบำบัดโรคทางเดินหายใจ ปัญหาการหายใจ เนื่องจากแร่ธาตุในน้ำและอากาศบริสุทธิ์ที่มีความเข้มข้นของออกซิเจนสูงนั่นเองค่ะ สำหรับการบำรุงผิวหนังและการพักผ่อนนะคะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ทะเลสาบเดดซี สามารถพักผ่อนและผ่อนคลายด้วยการแช่ตัวในน้ำเกลือ หรือการทำสปาด้วยโคลนที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุน้ำเกลือจากทะเลสาบเดดซี ช่วยให้ผิวหนังนุ่มนวลและมีความชุ่มชื้นอย่างยาวนาน อีกทั้งการพอกโคลนจากทะเลสาบเดดซี ก็เชื่อว่าจะทำให้ผิวพรรณสวยงามมีออร่า ทะเลสาบเดดซีเป็นแหล่งน้ำปิดทึบ ไม่มีทางไหลเข้าออก จึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ เข้มข้นกว่าแหล่งน้ำอื่นถึง 8 เท่า โคลนที่นี่จึงถือว่าเป็นโคลนที่ดีที่สุดในโลก ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต อีกทั้งทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส สำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่ทะเลสาบเดดซี แนะนำว่าให้มาช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม จะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ ฟินสุดๆค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมกับเทรนด์อะไรบ้างที่เราไม่ควรพลาด เพราะถ้าเกิดพลาดไปตกยุคตกสมัยแน่นอน ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะสภานายกพิเศษแห่งสภาทนายความเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาระบบทนายความของกองทุนยุติธรรมและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการอำนวยความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างสังคมเท่าเทียมระหว่างกองทุนยุติธรรมสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งการ MOU ครั้งนี้จะเป็นกลไกประสานความร่วมมือหลักการและแนวทางในการพัฒนาทุกๆมิติขับเคลื่อนงานให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายและอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประชุมคณะกรรมการป้องกันและแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ในกรุงเทพมหานคร โดยกรุงเทพมหานครได้ผนึกกำลัง 30 หน่วยงานภาครัฐเพื่อร่วมกันขับเคลื่อน 11 นโยบายในการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 หนึ่งในมาตรการสำคัญคือการขยายเขตควบคุมมลพิษเพื่อจำกัดการเข้าถึงรถบรรทุกที่ปล่อยมลพิษสูงจากเดิมที่กำหนดขอบเขตบริเวณวงแหวนรัชดาภิเษกจะขยายครอบคลุมทั่วทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานครการขยายเขตควบคุมมลพิษมีเป้าหมายเพื่อจูงใจให้ผู้ประกอบการรถบรรทุกหันมาปรับปรุงเครื่องยนต์เปลี่ยนไส้กรองและขึ้นทะเบียนรถในบัญชีสีเขียวซึ่งรถที่ปล่อยมลพิษต่ำสามารถเข้าพื้นที่ควบคุมได้โดยมาตรการนี้ไม่ใช่มุ่งเน้นการจับกลุ่มรถที่ปล่อยมลพิษสูงเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวนอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังดำเนินมาตรการอื่นๆควบคู่กันไป เช่น โครงการรถคันนี้ลดฝุ่น ที่เชิญชวนให้ประชาชนนำรถมาเปลี่ยนไส้กรอง การจัดทำห้องเรียนปลอดฝุ่นในโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การรณรงค์ให้ทุกภาคส่วน Work from Home การให้เกษตรกรยืมรถอัดฟาง การเปิดช่องทางแจ้งเบาะแสฝุ่น PM 2.5 การพยากรณ์และแจ้งเตือนฝุ่นผ่านธงคุณภาพอากาศในโรงเรียนและชุมชน รวมถึงสำนักงานเขต เปิดศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร และแจ้งเตือนผ่าน LINE Alert ต้นตอฝุ่น ปรับปรุงจราจร เพิ่มพื้นที่สีเขียว ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำชับไปยังผู้บริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาในสังกัดสพท.ทั่วประเทศ ดำเนินมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในโรงเรียนอย่างเข้มข้น และให้โรงเรียนฝึกซ้อมใช้แผนเผชิญเหตุ หากพบมีการติดเชื้อในโรงเรียนไม่จำเป็นต้องปิดการเรียนการสอน แต่ขอให้ปฏิบัติตามขั้นตอนของแผนเผชิญเหตุอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ยึดความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน
วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 291 ปี มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวัดอินทรารามวรวิหาร บางยี่เรือใต้ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีพุทธมังคลาภิเษกพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขนาด 9 นิ้วจำนวน 77 องค์ และขนาด 5 นิ้วจำนวน 108 องค์ และเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านหน้าและด้านหลัง พระบรมรูปทรงม้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ พระอุโบสถหลังเก่า วัดอินทารามวรวิหาร โดยมีพระพรหมวัชรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเรือเอกสุชาติธรรมพิทักษ์เวชที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โอกาสนี้พระราชภาวนาวชิราจารย์ หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูวิโรจน์เมธาพร หลวงพ่อคี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำพังราช จังหวัดระยอง พระครูวิสิทธธรรมโสพล หลวงพ่อสง่า ติขะวีโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อโสสิริธรรมโม เจ้าอาวาสวัดสันติธรรมคีรี เขาหินโค้ง จังหวัดจันทบุรี ร่วมประกอบพิธี โดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกาภูติ ประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัตรองประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมงานด้วย
ในการบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องของมูลนิธิและมูลนิธิเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนพระอุโบสถที่งดงามอย่างนี้นะครับอธิบดีกรมศิลปากรท่านปัจจุบันท่านเป็นประธานในการบูรณะใช้งบประมาณไปแล้ว14 ล้าน 7นะครับงั้นโครงการทั้ง2โครงการนะครับรวมทั้งของ กรมศิลปากรเนี่ยใช้เงินทั้งหมดประมาณ70ล้านนะครับงั้นขณะนี้เราขาดเงินอีก20ล้านในการดำเนินการเพื่อให้งานเฉลิมฉลอง การ จัดบูรณะครั้งนี้นะครับ สถานที่นี้จะได้เป็นสถานที่เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างเอาไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2320 ครับ
สำหรับเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิจากจังหวัดกาฬสินธุ์อธิษฐานจิตณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ทั้งนี้ผู้ที่สนใจร่วมเช่าบูชาและทำบุญสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถหลังเก่าและโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 056 258 2425
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆในการดูแลสุขภาพ และการท่องเที่ยวแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ